สวัสดีครับ วันนี้ ช่องเที่ยวส่องพระนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปเหมาพระหรือว่าไปซื้อพระที่ไหนนะครับ ก็ วันว่างๆวันหยุดนะครับ หลังจากกลับมาจากเลือกตั้งนะครับ ก็เลย แวะซื้อ ทองคำทองคำเปลวนะครับเนี่ยฮะแผ่นทองนะครับ กะว่าจะมาปิดทอง พระพุทธรูปที่บ้านนะครับ แล้วก็ซื้อนี่ฮะน้ำ น้ำยานะครับ เป็นลักปิดทองนะครับ ก็จะคล้ายๆสีเฟลกนะครับ น่าจะนะ น่าจะเป็นสีเฟลกนะครับ ก็ทาเป็นรองพื้นผิวนะครับ ก่อนที่จะ ปิดทองนะครับ ก็ควรทาทิ้งไว้นะครับ ทาบนองค์พระนะครับนี่ฮะ ทาทิ้งไว้สัก สาม สี่ หรือห้าชั่วโมงนะครับ ให้ น้ำยานี่หมาดๆนะครับ แต่ว่าไม่ต้องแห้ง ไม่ต้องถึงกับแห้งนะครับ แค่หมาดๆแล้วก็แตะดูแล้วก็ไม่ติดมือฮะ แตะแตะดูแล้วน้ำยาไม่ติดมือ แต่ว่ายังนุ่มๆอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจากนี้ผมก็ ทาสีรองพื้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวรออีกสัก สามสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมก็ จะทำการปิดทองนะครับ ก็ทองคำเปลวนี่มีทั้งแบบทองคำแท้แล้วก็ทองวิทยาศาสตร์นะครับ ตอนนี้ผมทดลองทำใหม่ผมก็ จะใช้อย่างอย่างถูกก่อนนะครับ เพราะว่าฝีมือยังไม่ดีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงนะครับ ก็นี่ก็ตก สิบเป็นสิบแผ่นนะครับสิบแผ่นก็ตกละ ห่อละสิบห้าบาทนะครับ ผมก็ซื้อมาทั้งหมดสามห่อนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้า ไอเนื้อพระที่ รองพื้นแล้ว หมาดๆแล้วผมจะกลับมาถ่ายให้ชมอีกนะครับ เดี๋ยวพบกันอีกครับ ครับก็ มาเริ่มกันเลยนะครับ แต่ว่าผมจะเอาพระอีกองค์หนึ่งนะครับ เพราะว่า องค์ที่เมื่อตะกี้นี้แห้งยังไม่ทันนะครับ ก็เลยใช้อีกองค์หนึ่งในการสาธิตให้ดูนะครับ ก็พอสีเฟลกหรือว่า ไอ้น้ำยาลักนะครับ หมาดๆได้ที่ก็เริ่มปิดทองนะครับ ไล่ปิดตามจุดไปเรื่อยๆนะครับ ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็โดยปกติเขาก็จะปิดจาก ด้านล่างขึ้นข้างบนนะครับ พอปิดแผ่นทองเสร็จก็ใช้พู่กันนะครับ กดลงไปนะครับ ค่อยแตะแตะแตะลงไปนะครับ ก็ไล่ทำไปเรื่อยๆนะครับผม งานแบบนี้ก็ไม่ต้องรีบครับ ทำไปเรื่อยๆก็ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่นะครับ อาจจะใช้เวลาสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงครับ ก็จะเป็นการสาธิตแบบ ย่อๆให้นะครับ องค์นี้เป็นพระพุทธรูปนะครับ เป็นพระเชียงแสนนะครับ หรือว่าพระสิงห์นะครับ เนื้อดั้งเดิมจะเป็นเนื้อเหล็กน้ำพีก็ เห็นว่ายังไม่สวยงามดี ผมก็เลยลองปิดนะครับ ลองปิดทองดูนะครับ ก็ค่อยๆไล่ไปทีละจุดนะครับ ตอนนี้ผมก็มือใหม่นะครับ ก็ อาจจะยังไม่สวยงามเหมือนมืออาชีพที่ช่างอาชีพเขาทำนะครับ อาศัยว่าเราใจรักแล้วก็ชอบงานประเภทนี้นะครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆหัดไป ก็แต้มไปเรื่อยนะครับ ตรงไหนยัง ไม่ครบก็ใช้ทองนะครับ ปัดไปเรื่อยนะครับ จุดที่อยู่ในซอกก็พยายาม พยายามกดให้ถึงนะครับ ใช้ปลายผู้กันนี่แต้มลงไปให้อยู่ในซอกนะครับ เพื่อจะให้ ทองคำเปลวนี่ติดกับ ลักที่ลงไว้นะครับ เพราะส่วนที่ที่ยากก็น่าจะอยู่ในซอกนะครับนี่ฮะ ก็เป็นอันเสร็จนะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับ ปกติผมใช้เวลาอยู่ประมาณ ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับในการในการปิดทองนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าต้องรอให้ ทองประสานกับลักให้แห้งสนิทก่อนนะครับผมค่อยจะใช้แปรงปัดเศษทองออกนะครับนี่ฮะนี่ตัวอย่างก็คือ ที่เสร็จทั้งสามองค์นะครับ ถ้าชอบยังไงก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ